สวัสดีจ้าได้ยินค่ะแม่
ได้ค่ะค่ะ
เป็นจังไดอยู่ดีสำบายเนาะแม่เนาะ
ค่ะอยู่ดีสบายค่ะ
โอ้ยเลขคือออกแปลกๆแท้เนาะแม่เอ้ย
อืม เอ้ยจังใดเป็นนั่น
ว่าจังว่า
เออแม่ก็ว่า แม่ก็ว่าเห็นออกแล้วแม่ก็ว่าแม่ก็ตัวเต็มชุดเต็มแม่ก็ไว้บนแล้วมันมันออกแล้วล่างนะ
โอ้ยเนาะ แม่นอยู่จ้ะ
แม่ก็เว้น
อืมบ่เป็น
แม่ก็เว้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งล่างก็เลย
ค่ะบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังสู้ต่อเฮาเลือดนักสู้เนาะ
ไปอยู่บนนะไปไหว้บน
จั่งใดก็ได้ แม่นอยู่ค่ะ
ไปไหว้บนมันลงมาล่าง
อืมค่ะบ่ฝันหยังต่องวดบ่แม่
เนาะ โอ้เงียบเลยเด้บ่ฝันเลย
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกับ
แม่ก็ได้ ค่ะ
มาตามสูตรคือเก่าก็ว่าอยู่แม่คือเงียบแท้เนาะอยู่ดีสำบายบ่น้อซั่นดอก
ค่ะ โอ้แม่ก็อันนั้น แม่ก็คันนั้นแม่ก็เฮ็ดแล้วแหละแม่อันว่าสาวบ้านนายังบ่ว่างมะแม่ก็เลยบ่อยากไปรบกวน
โอ
ญาติยังบ่ว่าง
้ค่ะ จ้ะจ้ะบ่เป็นหยังแม่เนาะมื้อสันวันดีแล้วมาตามต่อตัวงวดวันที่สิบหกแม่
เอาเอาเลยเนาะ
จ้า
เอาเลยบ่จ้าจ้าเอาบนแม่วิ่งสามกับเก้า
วิ่งไปที่สามกับเก้าบนจ้ะ
จ้า แม่จับคู่กับศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สี่สาม
สี่สาม
แปดสาม
แปดสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
จ้ะแม่กันเจ็ดแปดกับศูนย์เก้า
กันไว้เจ็ดแปดกับศูนย์เก้าจ้ะ
หลักร้อยแม่ก็มีแปด
มีแปด
มีหก
มีหก
มีสอง
มีสอง
จ้ะ จับสามตัวแปดศูนย์สาม
จ้ะ แปดศูนย์สาม
จ้ะ หกแปดสาม
หกแปดสาม
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
จ้ะ อันนี้แม่อันเน้นให้ไปสักก้อน
จ้ะ
ให้ศูนย์สาม
เน้นไปที่ศูนย์สามจ้ะ
ศูนย์สามนะ ศูนย์สามก็เก้าสาม
กับเก้าสามตัวเน้นเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
จ้า เน้นให้ไปก่อน พอคร่าวๆ
จ้ะแม่
จ้ะ ส่วนสามตัวนะแม่ก็เน้นแปดศูนย์สาม
เน้นแปดศูนย์สาม
จ้ะอ่า นั่นแหละคันไปมักตัวใดก็จับในหลักร้อยแม่นะ
ค่ะแม่
จับเข้าไปจ้า
จ้ะ
จ้า มานี่ก็ส่วนล่าง
จ้า
จ้ะส่วนล่างนี่ก็วิ่งเก้ากับศูนย์
วิ่งไปที่เก้ากับศูนย์จ้ะ
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
อ่ะแม่กันไว้เก้าเจ็ดกับเก้าแปด
กันเก้าเจ็ดเก้าแปดจ้ะ
จ้ะ ค่ะ มีอยู่เท่านี้แหละล่างกันเลยแกแต่ระวังอันเลขวิ่งเพิ่นเก้ากับศูนย์ระวังเพิ่นจับกัน
อืม
แค่นั้นแหละเกิดเพิ่นกอดคอกันมา
เออ ค่ะอืมแต่ว่า
เพิ่น เพิ่นเคยมานำกัน
เลขศูนย์สามสามศูนย์นี่มันชนบนนำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้าชนชนน้ำบดนะพ่อกับเก้าสามน่ะสองตัวนี่น่ะค่ะ
ชนกัน อืม จ้ะ อืมชนบนล่างเนาะ
ล่างค่ะ
แต่ว่า
บน
เบิ่งอยู่นี่เลขเก้ามาแรงติแม่
ค่ะ ฮะเลขอย่างมาแรง
เก้า เลขเก้ามันบนล่างนี่วิ่งไปที่เก้าแหมแสดงว่าเลขล่างเลขวิ่งแม่นี่เก้ามาแฮงทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
บ่ อ๋ออ๋อ แมน แมนเก้ามาแห้งทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
อืม จ้ะโอ้มักอยู่เด้อเก้าแปดนี่แต่ว่าเข้าโครงการคนละครึ่งทุกงวดเด้เก้าแปดนี่
บ่
แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่มันออกดุแท้หือแม่มันหัวก็ออกว่างใดๆนี่มันมาอีกติ
<laughs> เออ เออนี่แหละแม่กันไว้เก้าเจ็ดกับเก้าแปดแม่ย่าน
ย้านมันมา
เก้าเจ็ดกับแปดใช่แมน
เพราะว่าเลขเก้าก็ออกดุเนาะคือหาหนึ่งหนึ่งหาน่ะเว้นงวดก็ออก
แมน
จ้ะ
เออกับศูนย์ศูนย์น่ะกันเนาะศูนย์ศูนย์ก็ออกแต่ก่อนก็มาอีกแล้ว
อืม ศูนย์ศูนย์ออกช่วงปลายๆปีเนาะแม่เนาะออกออกบ่อยส่ำนะศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งประมาณนี้เลขไปออกจั่งซั้นเนาะ
แมน ค่ะ
สังเกตแล้วเลขออกจะออกแปลกๆแม่แม่อืม
ค่ะ แมน
จ้ะ
อืม
กะรอเบิ่งว่าแม่จะฝันหยังบ่ค่าแม่นแม่ฝันหยัง
ค่ะ ค่ะ
ค่าแม่นว่ามีโค้งสุดท้ายจั่งซี้แหมค่ะแม่
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะ
แล้วแม่โทรไปหานะจ้า
จ้ะแต่ว่าเลขล่างนี่แม่เน้นให้ตัวใดนี่
ค่ะ เลขล่างบ่
จ้ะ
ล่างนี่แม่เน้นให้ที่เก้าสี่กับศูนย์สี่
อืมเก้าสี่กับศูนย์สี่จ้ะ
จ้า
อืม
จ้า
ค่ะค่ะค่ะจั่งใดก็ให้โชคๆมั่นๆเนาะกันว่าแต่แม่สิฝันหยังแหน่
ค่ะขอให้โชคมันมา
<laughs> พอได้ไปเพื่อนบ้านซั้นดอกค่ะแม่ฝัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเค
ยังบ่ได้ฟังเลยงวดนี้
จ้ะแม่รักษาสุขภาพร่างกายเด้อนั่นนี่ฝุ่นละอองหลายคนเผาป่าหลาย
ค่ะสาวบ้านนาคือกัน เอฟ ซี คือกัน
ค่ะงวดนี้ก็ปังๆเนาะแม่เนาะแนวทางเนาะค่ะค่ะแม่จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสาวบรรณาจะทวนตัวเลขของคุณแม่นครพนมให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งสามกับเก้าบนจ้าหลักร้อยมีแปดมีหกมีสองเด้อจ้ะจับให้มีศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สามและเก้าเก้าสามตัวกันสองหางคือเจ็ดแปดและศูนย์เก้าเด้อจ้ะสามตัวแปดศูนย์สาม หกแปดสาม สองเก้าสามจ้ะเพิ่นเน้นให้ศูนย์สามกับเก้าสามเด้อสำหรับสามตัวแปดศูนย์สามอันนี้เพิ่นเน้นสำหรับเลขล่างวิ่งไปที่เก้ากับศูนย์จ้าจับคู่มีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าตัวกันคือเก้า เจ็ดกับเก้า แปดจ้าเน้นๆคือศูนย์ สี่กับเก้า สี่เด้อค่ะผู้ใดสนใจหรืออยากสอบถามแนวทางเพิ่นหรือว่ามีหยังอยากคุยกับเพิ่นโดยตรงศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด หก สอง เก้า เก้า หกจ้ะเอาเสเบิ่งสถิติงวดก่อนหลุดพี่น้องแต่ว่ากับเขาตะเลขวิ่งจ้ะ เพิ่นให้วิ่งล่างหนึ่งเนาะ เพิ่นจับสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกไปจังสันหนึ่งเก้าไปจังสัน เลขกระไดขามไปขามมาจ้ะออกหาหนึ่ง หาว่าเป็นหยังค่ะก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นกะจอบซ้อมเบิ่งในเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขคุณแม่นครพนมเพิ่นหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ๋าสูตรหวยคำนวณมีเขามีรุดจ้ะ เอาให้แคปหน้าจอจ้า ให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางคันมักก็ค่อยจัดเบิ่งแล้วนี่เพิ่นสิเน้นวิ่งเลขเก้าบนล่างเด้อพี่น้อง งามจ้ะเก้าสาวนากับแมงมักเลขเก้าอยู่เด้จ้ะ เอา เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดขัดกะผ่านจ้ะ คลิปนี้บ่เอาหลายใหญ่ไปค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงปังๆรวยๆเด้อพี่น้องค่ะ จับเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คนฟังจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าถึกปิดกันค่ะค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง